ประกาศผลการโหวต 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขนมปาดงาม่อน ได้รับการโหวตให้เป็นรสชาติที่หายไป The Lost Taste สุดยอดเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดน่านประจำปีพุทธศักราช 2568 ในโครงการ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ปี 3 โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีครับผมเอกภพคำปาตันจากจังหวัดน่านครับวันนี้เรามานำเสนอในเมนูอาหารหวานนะครับขนมปาดงาม้อน สำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมี1ก็คือข้าวนะครับเราจะใช้ข้าวสวยนะครับประมาณ1กิโลนะครับน้ำอ้อยนะครับน้ำตาลอ้อยจะใช้อยู่1กิโลครึ่งนะครับแล้วก็งาขี้ม้อนนะครับนี่เป็นส่วนผสมที่สำคัญนะครับเป็นงาที่จังหวัดน่านเรามีเยอะนะครับ เกลือที่มาจาก บ่อเกลือสินเทานะครับจากน่านนะครับเป็นเกลือที่มีความเค็มแล้วก็หวานในตัวนะครับก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวนะครับเราจะทำการขูดมะพร้าวก่อนนะครับตอนที่ผมขูดมะพร้าวเดี๋ยวจะให้น้องๆเริ่มกวนขนมปาดเลยนะครับเราจะใช้ข้าวอยู่1กิโลนะครับใส่เข้าไปในน้ำเลย ครับข้าวเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเราจะกวนไปเรื่อยๆนะครับจนข้าวขึ้นเม็ดฟูนะครับ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางภาคเหนือของเรานะครับจังหวัดน่านของเราเรากวนขนมปาดในงานบวชนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มจะจางหายไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะสังเกตเห็นการกวนขนมปาดของเรานะครับก็คือเตาเราจะใช้เตาที่มาจากเตาถ่านนะครับซึ่งจะให้กลิ่นหอมของถ่านนะครับแล้วก็สำหรับใบพายของเราก็ทำมาจากก้านมะพร้าวนะครับซึ่งจะเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับให้กลิ่นหอม ออกมาในตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้ข้าวของเราได้ที่แล้วนะครับ ครับข้าวของเราขึ้นฟูแล้วครับเราจะใส่น้ำอ้อยเข้าไปอยู่ก่อน ในสูตรของเราคือเราจะใส่น้ำอ้อยเข้าไปเป็นก้อนใหญ่ๆเลยก็คือถ้าน้ำอ้อยตรงนี้ละลายทั้งหมดขนมปาดก็จะสุกพอดีนะครับอันนี้เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับครับตอนนี้ข้าวกวนเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มะพร้าวนะครับ หลังจากใส่มะพร้าวเราจะกวนอีกแป๊บนึงนะครับ หลังจากใส่มะพร้าวนะครับเราจะใส่เกลือส่วนผสมสุดท้ายนะครับก็คืองาขี้ม้อนเราใส่งาขี้ม้อนลงไปในเมนูขนมปาดเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับเมนูขนมปาดงาม้อน